สมมติว่าจับได้ว่านายดำรงเนี่ยมีแอลกอฮอล์เกินกฎหมายกําหนดกฎหมายกําหนด50มิลลิกรัมเปเซนตแต่พบว่าในตัวผมวัดมาแล้วเนี่ยมีเกือบ200เนี่ยและการที่ปล่อยผมไปว่าผมจ่ายเงินและผมก็คือฆาตกรฆาตก,กรที่ออกไปขับรถเหมือนกับนิ้วมือเนี่ยที่จับพวงมาลัยอยู่ในไกลปืนนะฮะคุณหมดสติเมื่อไหร่คุณก็ชนคนมีอยู่คนหนึ่งครอบครัวหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา ภรรยาอยู่ข้างหลังอุ้มลูกแล้วก็มีรถบรรทุกวิ่งมาข้างหลังท่าทางเนี่ยชนแน่เลยรถเขาจอดอยู่ภรรยาตัดสินใจโยนลูกออกจากตัวเองไปและภรรยาสามีคู่นั้นก็ตายเพื่อนผมชื่อคุณอาทรจุลโลบนเนี่ยก็ช่วยมูลนิธิอยู่รณรงค์อยู่ลูกชายเขาเนี่ยโดนคนเมาขับรถแล้วก็ลากร่างนั้นไปไม่รู้กี่เมตรเขายังไม่รู้เลยว่าเขาขับรถชนคนและลากคนไป นี่ฮะเห็นไหมฮะว่าฤทธิ์เมาเนี่ยเรื่องน่าเร้าแล้วก็เรื่องน่ากลัวมากเลยครับ